วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการทำพัดลม ให้มัน หมุนเร็วขึ้นนะครับ ปกติเรา ใช้พัดลมไปนานๆ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะพัดลม 18 นิ้ว 16 นิ้ว ใช้ไปนานๆเข้าเนี่ย มันจะมี ความหมุนช้าลงช้าลง เราก็จะมา ทำการ ทำให้มัน หมุนเร็วขึ้นหรือหมุนเท่าเดิมนะครับ เรามาทดสอบก่อน นี่เป็นการเปิด พัดลมเบอร์ 1เบอร์ 2 เบอร์ 3จะเห็นได้ว่าพัดลมมันหมุนช้าลงเนื่องจากอายุการใช้งานของ capacitor มันเสื่อม น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ต่อไปเราก็จะมาถอด ตัวพัดลมนะครับ ก่อนอื่นชักปลั๊กก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย อันดับแรก capacitor เนี่ยส่วนใหญ่จะตั้งอยู่บริเวณ ตูดของพัดลมนะฮะด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมประมาณ 16 นิ้วฮาตาริ ออกแล้วครับ ตัวปัญหาก็น่าจะเป็นที่ตัว capacitor ตัวนี้ เราก็จะทำการถอดและเปลี่ยน ส่วน capacitor ตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่ก็หาซื้อได้ตามร้านค้า อะไหล่พัดลมทั่วไปนะครับ ตัวหนึ่งไม่กี่บาท นี่ครับ เราก็จะเริ่มแกะของเก่า ตัวนี้ใช้เป็น cable tie รัดมา จริงๆแล้วถ้าเป็น capacitor ตัวใหม่ก็จะเป็นรูน็อตพอดีเลย ครับ ก่อนประกอบเราก็จะทดสอบลองดูก่อนก็ได้ ว่าที่เราเปลี่ยนไปมันใช้ได้ไหมมันโอเคไหม นะครับอันนี้เป็นเบอร์1นะครับเห็นไหมครับ พัดลมจะแรงขึ้นอย่างผิดหูผิดตา นะครับ เบอร์2ครับ แล้วก็เบอร์3ครับนะพัดลมเราก็ จะมีความแรงเท่าเดิมเหมือนกับตอนที่เราซื้อมา โอเคครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการประกอบใส่ เลย แน่นหนา นี้ให้ดีก็ใช้สายเคเบิลไทรัดเขาหน่อยเพื่อความเรียบร้อยสวยงาม เป็นอันเรียบร้อยครับ ทดสอบดูนะครับ เยี่ยมพัดลมกลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วครับ